สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพา FC หรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูที่การโป๊รอยร้าวขอบนะครับผมแบบง่ายๆว่าทำไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมาโป๊แบบนี้นะครับผมเช่นนี่นะครับผมรอยแตกร้าวรายงานแบบนี้นะครับผมแล้วก็ รอยต่อผนังแบบนี้นะครับที่ว่ามันหลุดออกมานะครับผมแบบนี้นะครับผมว่าทำยังไงก็ใช้อะไรบ้างมาดูเลยครับก็วันนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือเป็นแดบหรืออะคริลิกทาสีได้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะเป็นหลอดแบบนี้นะครับผมส่วนที่ผมใช้คือนี่นะครับผม ยาแนวรอยต่อเรียบเนียนนะครับผมนะไม่เป็นขุยแห้งไวที่สำคัญคือทาสีติดได้นะครับผมอันนี้นะครับเขาเรียกแดบนะครับผม ไม่ใช่ซิลิโคนนะครับซิลิโคนจะเป็น เหมือนแบบนี้นะครับผมแต่จะเป็นใสๆเอาไว้ยิงสำหรับยิงกระจกนะครับผมอันนี้คือแดบหรือเป็นอะคริลิกที่ยิงกับรอยร้าวรอยต่อแบบนี้นะผมสามารถทาสีได้ซิลิโคนจะไม่สามารถทาสีติดได้นะครับผมวิธีทำก็จะมาดูกันเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่เราจะทำการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับผมนี่หลังจากนั้นนะครับผมเราจะทำการบีบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมบีบรอยร้าวอย่างนี้แบบนี้ลงมาเลยนะครับ บีบไล่ลงมาเลยนะครับผม พอเสร็จแล้วครับผมเราจะใช้ทำการใช้นะครับผมผ้าแบบนี้นะครับผมชุบน้ำหมาดๆนะครับผมทำการรูดเลยนะครับ เห็นนะครับว่ามันจะเนียนแบบนี้นะครับผม เวลาเราเช็ดนะครับผมเราจะเช็ดให้เรียบเลยนะครับผมนี่นะครับผมมันจะได้ไม่มีปูดมีนูนนะครับเวลานั้นมันจะเป็นชิ้นงานเนียวแบบนี้เลยครับแล้วก็จะปกปิดรอยร้าวรอยแตกแบบนี้ได้นะครับเวลาทาสีติดก็ จะไม่เห็นรอยแตกร้าวนะครับผมหลังจากผนังปูนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูรอยฝ้านะครับผมรอยต่อฝ้าแบบนี้นะครับที่แตกร้าวแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับผมบีบเข้าไป นะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วรูดก่อนนะครับตรงนี้ แล้วผมก็ถ้าเสร็จแล้วก็เอานิ้วรูดแบบนี้นะผมเพื่อเก็บงานนะครับผมหลังจากนั้นก็
เดี๋ยวพี่กด
ครับ
เอานิ้วลูดก่อน
ใช่มันก็จะ
เพื่อ
ตัวเนื้อแดบเนี่ยจะได้เข้าไปในรอยร้าวนะครับผมแบบนี้รอยต่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้แห้ง
ผ้าชุบน้ำเช็ด
ใช่
เอาเปียกเอาแฉะไหม
หมาดๆครับ
เอามันมานะ
ครับผมแล้วก็เนี่ยจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้คือสำหรับรอยใช้กับรอยต่อฝ้านะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับผม
อันนี้สำหรับ สำหรับงาน
เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่เยอะ
รีโนเวทนะ
ใช่ครับผม
อันนี้คืองานเร่งด่วนเลย
ใช่
นะ
ก่อนจะเก็บสีหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทำการเก็บรอยร้าวรอยขอบให้เนียนนะครับผมจะได้ไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ
เรื่องของเรื่องมันใช้ผ้าดิบได้นะ
ใช่ครับ
ผ้าดิบฉาบนะ
ใช่
แต่คราวนี้
แต่อันนี้มันจะง่ายกว่า
ง่ายแล้วงานมันไว
ไวใช่ครับผม
อันนี้เรื่องของเรื่องมันเป็นห้องพี่กดนะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่นะครับผมหลังจากเราทำผนังให้ดูแล้วนะครับผมรอยฝ้าให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาทำรอยกระเบื้องให้ดูนะครับผมว่าทำได้ไหมมาดูนะครับแม้แต่รอยนี่นะครับผมรอยยาแนวร่องกระเบื้องแบบนี้นะผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมเหมือนกันเลยครับผมนี่แบบนี้ปิดปึ๊บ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 เข้าไปเลยครับ
มัน
เสร็จปุ๊บนิ้วลากครับ นิ้วลากเสร็จนะครับผมผ้าชุบน้ำเช็ดตามเลยครับ นี่ครับผมสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับผมแบบนี้นะครับผมก็หลังจากทำการโป๊เสร็จแล้วผมก็ทำการติดเรียบเนียนแบบนี้เลยนะผมไม่เห็นรอยนะครับเวลาทาสีก็จะสวยงามนะผมแล้วก็ง่ายนะครับสะดวกนะครับผมก็สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอในการโป๊รอยแตกร้าวง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ